โอ้ มีวัวด้วย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูวัว วัวพอหน้าแล้งมาก็ไม่มีหญ้ากิน ได้กินฟางทุกวันค่ะ ถ้าวันไหนมีเปลือกแตงโม หรือผักสีเขียวมาให้กิน วัวจะชอบมากนะคะ วัวตัวนี้ตั้งท้อง กี้มันตั้งท้องได้จักเดือนแล้วนี่ แม่กับลูกนะคะ แม่ตั้งท้องได้ 5 เดือนละ เปลือกหมากโมค่ะ เอามาให้กิน มันกินขนาดใด เปลือกมะละกอมันก็ชอบค่ะ ต้องหาหญ้ามาปลูกให้มันแล้ว ว่าหญ้าที่หดเอาน่ะนะ อ้าว อ้าว อร่อยไหม นี่ก็เป็นกองฟาง เก็บไว้ให้กินตอนหน้าแล้งนะคะ อ่ะ เอาข้าวโพดมาให้ ฝนตกขี้ฝุ่นมันบุอันคุงเนาะ กวาดคักละบาดนี้ นี่ก็เป็นสวนครัวหลังบ้านนะคะ มีพืชผักสวนครัวหลังบ้าน ปลูกไว้กินเองนะคะ เจ๊อ้วน อันมะอือพันธุ์เตออันนี้ พันธุ์ที่ค่อยซื้อมาอันบ่ พันธุ์ข้าวตอก นี่ก็คือฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนะคะ เพิ่งปลูกยังไม่ออกผล ตรงห้างร้าน เอ้ยตรงร้านตรงค้างที่ทำไว้เนี่ย เอาไว้ให้พืชที่เป็นเครือ อย่างเช่นพวกถั่ว ถั่วพูแตงนะคะ